สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูมนศิชาปรีชานันท์นะคะ วันนี้ครูจะมาแนะนำหนังสือ ที่เราจะใช้เรียนกันนะคะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ หน้าตาที่หนังสือที่เราจะเรียนเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู หน่วยการเรียนรู้ที่1กันนะคะ ว่าเราเรียนอะไรกันบ้างนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1คือสีสันของเสียงนะคะ จะมีอยู่2กิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมที่1คือสีสันของเสียงนะคะ ก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องเสียง เสียงพูด เสียงร้องเพลงของมนุษย์นะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ กิจกรรมที่2ก็จะเป็นเรื่องคุณลักษณะของเสียงนะคะ คุณลักษณะของเครื่องดนตรีนะคะ ว่าเครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ย วิธีการเล่นนะคะ มีกี่ประเภทนะคะ แล้วก็ เครื่องดนตรีแต่ละชนิดนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในบทเรียนนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ